เพื่อนๆครับ ในโลกโซเชียลมีเดียของไทย เรามักจะมีคำศัพท์หรือมีมีมตลกๆเกี่ยวกับประเทศรัสเซียเสมอ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอคนรัสเซียทำอะไรแผลงๆท่ามกลางหิมะ หรือความดุดันของท่านผู้นำ จนเรามีแฮชแท็กยอดฮิตว่าโหดสัสรัสเซีย หรือรัสเซียเป็นประเทศที่มีแต่คนแปลกๆ แต่เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า ภายใต้ภาพจำความโหดความดิบ หรือความแปลกในสายตาคนรุ่นใหม่ จริงๆแล้ว ประเทศมหาอำนาจแห่งความหนาวเหน็บนี้ เคยเป็นมหามิตรที่อบอุ่นที่สุดของสยามประเทศ และเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ทำให้เรายังคงเป็นไทยมาได้จนถึงทุกวันนี้ เราจะย้อนเวลากลับไป 162 ปี เพื่อเปิดหน้าประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยรัสเซีย ที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์ทางการทูตอันชาญฉลาด ความสัมพันธ์ส่วนพระองค์ที่แนบแน่นระดับราชวงศ์ และตำนานการลองใจที่เป็นที่มาของคำว่า กษัตริย์ทรงตรัสแล้วไม่คืนคำ ย้อนกลับไปเมื่อ 162 ปีที่แล้ว ในปีพ.ศ. 2406 ชาวสยามในพระนครต้องตื่นตาตื่นใจกับการปรากฏตัวของเรือรบขนาดใหญ่สองลำ ที่แล่นเข้ามาทอดสมอในน่านน้ำเจ้าพระยา เรือสองลำนั้นมีชื่อว่าเกรมักและโนวิก ธงที่โบกสะบัดอยู่บนยอดเสา ไม่ใช่ธงยูเนียนแจ็คของอังกฤษ หรือธงสามสีของฝรั่งเศสที่เราคุ้นตา แต่เป็นธงของจักรวรรดิรัสเซีย นี่ถือเป็นบันทึกหน้าแรกอย่างเป็นทางการของการติดต่อกันระหว่างราชอาณาจักรสยามและจักรวรรดิรัสเซียครับ ต้องเข้าใจบริบทโลกในตอนนั้นว่า รัสเซียในยุคนั้นคือมหาอำนาจที่กำลังขยายอิทธิพลมาทางตะวันออกไกล พวกเขากำลังสร้างเมืองวลาดิวอสต็อก และต้องการหาพันธมิตรทางการค้าและการเดินเรือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สยามจึงเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจ ในช่วงแรกความสัมพันธ์ยังเป็นไปในลักษณะของการทูตแบบผิวเผิน มีการส่งคณะทูตทหารเรือมาเยี่ยมเยือนบ้างในปีพ.ศ. 2416 และปีพ.ศ. 2425 แต่ก็ยังไม่ได้มีความลึกซึ้งอะไรมากมาย เหมือนคนรู้จักที่ทักทายกันตามมารยาท แต่จุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ที่เปรียบเสมือนการจุดพลุสัญญาณแห่งมิตรภาพที่แท้จริง เกิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ครับ ในปีพ.ศ. 2434 ข่าวใหญ่แพร่สะพัดไปทั่วพระนคร เมื่อซาเรวิช นิโคลัส มงกุฎราชกุมารแห่งจักรวรรดิรัสเซีย ผู้ซึ่งในอนาคตจะกลายเป็นจักรพรรดินิโคลัสที่ 2 ทรงมีหมายกำหนดการเสด็จเยือนสยามในระหว่างการเสด็จประพาสตะวันออกไกล เพื่อนๆลองจินตนาการถึงภาพบรรยากาศในตอนนั้นนะครับ สยามในขณะนั้นกำลังถูกกดดันหนักจากมหาอำนาจนักล่าอาณานิคมที่มีอังกฤษขนาบทางตะวันตกและทางใต้ และฝรั่งเศสที่คุกคามทางตะวันออก การเสด็จเยือนของว่าที่จักรพรรดิแห่งมหาอำนาจขั้วที่ 3 อย่างรัสเซีย จึงไม่ใช่แค่การมาเที่ยว แต่เป็นโอกาสทองที่รัชกาลที่ 5 ทรงมองเห็น พระองค์ทรงตัดสินพระทัยว่าการต้อนรับครั้งนี้จะต้องยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่สยามเคยจัดมา จะต้องทำให้โลกตะวันตกเห็นว่าสยามไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อน แต่เป็นอารยธรรมที่ทัดเทียมและคู่ควรแก่การเป็นมิตร รัชกาลที่ 5 ทรงทุ่มเทเตรียมงานนี้ด้วยพระองค์เอง ทรงโปรดเกล้าให้จัดพระราชวังสราญรมย์ซึ่งเป็นพระราชวังที่งดงามและทันสมัยที่สุดในขณะนั้น ให้เป็นที่ประทับของซาเรวิช นิโคลัส มีการปรับปรุงตกแต่งใหม่ทั้งหมดด้วยเฟอร์นิเจอร์ยุโรปที่หรูหรา เพื่อให้เจ้าชายรัสเซียทรงรู้สึกสบายเหมือนอยู่บ้าน ไม่เพียงแค่วัตถุสิ่งของครับ แต่การต้อนรับยังเต็มไปด้วยความอบอุ่นและการให้เกียรติอย่างสูงสุด รัชกาลที่ 5 ทรงพาซาเรวิชเสด็จไปทอดพระเนตรการคล้องช้างที่พะเนียด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งถือเป็นมหรสพที่ยิ่งใหญ่และหาดูได้ยาก และที่สำคัญที่สุดคือการที่ทั้งสองพระองค์ ซึ่งมีพระชนมายุไล่เลี่ยกัน ได้มีโอกาสใช้เวลาร่วมกัน พูดคุย แลกเปลี่ยนทัศนคติ จนเกิดเป็นความถูกชะตาและกลายเป็นมิตรภาพส่วนพระองค์ที่แน่นแฟ้น การเสด็จเยือนในปีพ.ศ. 2434 นั้น ซาเรวิช นิโคลัส ทรงประทับใจอย่างสุดซึ้ง พระองค์ทรงบันทึกไว้ในจดหมายเหตุส่วนพระองค์ ถึงความงดงามของสยาม และไมตรีจิตของพระเจ้ากรุงสยาม ความประทับใจนี้เองครับ คือเมล็ดพันธุ์แห่งมิตรภาพที่รัชกาลที่ 5 ทรงหว่านไว้อย่างถูกที่ถูกเวลา และมันกำลังจะผลิดอกออกผลในวันที่สยามต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด จากคนแปลกหน้าที่มาพร้อมเรือรบ กลายมาเป็นพระสหายสนิท นี่คือปฐมบท 162 ปี ที่เริ่มต้นด้วยวิสัยทัศน์อันยาวไกล ในปีพ.ศ. 2436 เกิดเหตุการณ์วิกฤตการณ์ ร.ศ. 112 เรือรบฝรั่งเศสแล่นฝ่าป้อมพระจุลจอมเกล้าเข้ามาทอดสมอจ่อหน้าพระบรมมหาราชวัง ยื่นคำขาดให้สยามยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้ และต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมหาศาล ช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด รัชกาลที่ 5 ทรงโทมนัสอย่างหนัก จนประชวรและแทบจะสิ้นหวังในการรักษาเอกราช แม้ในที่สุดเราจะยอมเสียดินแดนและจ่ายเงินเพื่อรักษาแกนกลางของชาติเอาไว้ได้ แต่บทเรียนครั้งนั้นชัดเจนว่าลำพังของสยามไม่สามารถต้านทานมหาอำนาจได้ และอังกฤษที่เราเคยหวังพึ่งก็ไม่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างจริงใจ เพราะต่างก็มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับฝรั่งเศส สยามต้องการไม้คานอันใหม่ ที่ใหญ่และแข็งแกร่งพอที่จะเอามางัดข้อกับอังกฤษและฝรั่งเศสได้ และไม้คานนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากรัสเซีย และนั่นจึงเป็นที่มาของการตัดสินพระหฤทัยครั้งประวัติศาสตร์ ในปีพ.ศ. 2440 รัชกาลที่ 5 ทรงตัดสินพระหฤทัยเสด็จประพาสยุโรปเป็นครั้งแรก การเสด็จครั้งนี้ไม่ใช่การไปพักผ่อนตากอากาศ แต่เป็นการเดินเกมการเมืองระดับโลกที่เดิมพันด้วยความอยู่รอดของชาติ เป้าหมายที่สำคัญที่สุดในการเดินทางครั้งนี้ คือการไปเยือนจักรวรรดิรัสเซียเพื่อพบกับสหายเก่าเซราวิช นิโคลัส ซึ่งในขณะนั้นได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งรัสเซียแล้ว ความสัมพันธ์ที่เคยสร้างไว้เมื่อ 6 ปีก่อน ได้แสดงพลังของมันออกมา พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 ทรงให้การต้อนรับรัชกาลที่ 5 อย่างสมพระเกียรติ ในฐานะพระสหายสนิท ไม่ใช่แค่ในฐานะกษัตริย์จากเอเชีย ทรงจัดให้ประทับในพระราชวังเคมริน และพระราชวังฤดูร้อนปีเตอร์ฮอฟ และณพระราชวังปีเตอร์ฮอฟ ในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนี่เองครับ ที่ได้เกิดภาพถ่ายประวัติศาสตร์ที่ทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธใดๆ เพื่อนๆครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นภาพนี้ ภาพที่รัชกาลที่ 5 ทรงฉลองพระองค์ชุดทหารเต็มยศ ประทับนั่งเก้าอี้เคียงคู่กับพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 ซึ่งก็ฉลองพระองค์เต็มยศเช่นกัน ทั้งสองพระองค์ประทับนั่งในระดับเดียวกัน สีพระพักตร์ผ่อนคลายแต่สง่างาม แสดงถึงความสนิทสนมและสถานะที่ทัดเทียมกัน ภาพถ่ายใบนี้ไม่ใช่แค่ภาพที่ระลึก แต่มันคือพรอปกันดาหรือการโฆษณาชวนเชื่อที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในยุคนั้น รัชกาลที่ 5 ทรงเข้าพระหฤทัยถึงพลังของสื่อ ทรงโปรดให้สำนักข่าวต่างๆในยุโรปนำภาพนี้ไปตีพิมพ์เผยแพร่ในหน้าหนังสือพิมพ์ ลองจินตนาการถึงความรู้สึกผู้นำฝรั่งเศสและอังกฤษ เมื่อเห็นภาพนี้บนหน้าหนังสือพิมพ์ดูสิครับ มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนและรุนแรงว่าหยุดนะ อย่าคิดจะรังแกสยามอีกต่อไป เพราะกษัตริย์แห่งสยามผู้นี้คือพระสหายรักของจักรพรรดิแห่งรัสเซีย ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดพระองค์หนึ่งในยุโรป ในแง่รัฐศาสตร์ นี่คือการใช้กลยุทธ์ Balance of Power หรือการคานอำนาจที่สมบูรณ์แบบ รัสเซียในเวลานั้นเป็นพันธมิตรกับฝรั่งเศส เพื่อคานอำนาจเยอรมนี แต่ในขณะเดียวกัน รัสเซียก็เป็นคู่แข่งกับอังกฤษในเอเชียกลาง การที่รัชกาลที่ 5 ทรงดึงรัสเซียเข้ามาเป็นมหามิตรทำให้ฝรั่งเศสต้องเกรงใจรัสเซีย และไม่กล้าทำอะไรบุ่มบามกับสยาม เพราะกลัวจะกระทบความสัมพันธ์หลักกับรัสเซีย ส่วนอังกฤษนั้นก็ต้องระวังตัวมากขึ้น เพราะไม่อยากให้รัสเซียขยายอิทธิพลลงมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากเกินไป ภาพถ่ายเพียงภาพเดียว และมิตรภาพที่จริงใจ สามารถทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันประเทศได้ดีกว่ายิงปืนใหญ่นับร้อยกระบอก นี่คือความอัจฉริยภาพของรัชกาลที่ 5 ที่ทรงใช้ซอฟต์พาวเวอร์และความสัมพันธ์ส่วนพระองค์ เปลี่ยนกระดานเกมการเมืองโลกที่สยามกำลังเสียเปรียบ ให้กลับมามีที่ยืนได้อย่างสง่างาม ในระหว่างที่สองกษัตริย์กำลังสนทนากันอย่างถูกคอในบรรยากาศที่เป็นส่วนตัว พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 ซึ่งทรงมีความสนพระหฤทัยในวัฒนธรรมตะวันออก และอาจจะทรงเคยได้ยินกิตติศัพท์ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของสยาม ตามตำนานเล่ากันต่อมาว่า พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2ทรงต้องการจะทดสอบความจริงใจของพระสหายชาวตะวันออก จู่ๆพระองค์ก็ทรงเอ่ยปากขอสิ่งที่มีค่าที่สุดของแผ่นดินสยาม นั่นคือพระแก้วมรกตเพื่อนำไปประดิษฐานที่รัสเซีย ลองหลับตาแล้วนึกถึงบรรยากาศในห้องโถงนั้นดูครับ ความเงียบเข้าปกคลุมทันทีข้าราชบริพารฝ่ายสยามแทบจะหยุดหายใจ เพราะทุกคนรู้ดีว่าพระแก้วมรกตคือหัวใจของชาติ คือสัญลักษณ์ของเอกราช รัชกาลที่ 5 ทรงนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง พระองค์ทรงติดอยู่ในกับดักทางการทูต 1. ถ้าปฏิเสธอาจจะเสียไมตรีกับมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวที่ช่วยเราได้ 2. ถ้าให้พระองค์จะกลายเป็นกษัตริย์ที่จะขายศรัทธาของประชาชน แต่ด้วยพระปรีชาสามารถ รัชกาลที่ 5 ทรงเลือกทางที่ 3 ครับ พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสตอบอย่างหนักแน่นว่าทรงยอมพระราชทานให้ตามคำขอ คำตอบนี้ทำให้พระเจ้านิโคลัสทรงตกพระทัยอย่างคาดไม่ถึง พระองค์ทรงทราบดีว่าพระแก้วมรกตสำคัญเพียงใด การที่กษัตริย์สยามยอมยกหัวใจของชาติให้เพื่อน แสดงถึงความจริงใจที่ไร้ขีดจำกัด พระเจ้าซาร์ทรงตื้นตันใจมาก และตรัสขอบพระทัยอย่างสุดซึ้ง พร้อมกับบอกว่าเพื่อเป็นการตอบแทน ท่านอยากได้สิ่งใดจากเราเป็นการแลกเปลี่ยนบ้าง เรายินดีให้ทุกอย่าง วินาทีนั้นเองครับ รัชกาลที่ 5 ทรงตอบกลับอย่างทันควันด้วยไหวพริบปฏิญาณว่า หม่อมฉันขอเพียงอย่างเดียว ขอพระแก้วมรกตกลับคืนสู่ราชอาณาจักรสยาม บรรยากาศที่เคร่งเครียดสลายไปกลายเป็นเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม พระเจ้าซาร์ทรงเข้าพระทัยในทันทีว่า นี่คือคำตอบที่ชาญฉลาดที่สุด ทรงได้ใจเพื่อน และได้รักษาเกียรติของชาติไว้ได้พร้อมกัน มิตรภาพครั้งนี้จึงไม่ได้สร้างขึ้นบนกระดาษสัญญา แต่มันสร้างขึ้นบนความใจถึงของกษัตริย์สองพระองค์ครับ การตอบโต้ที่ชาญฉลาดนี้ แทนที่จะทำให้พระเจ้าซาร์โกรธกริ้ว กลับทำให้พระองค์ทรงทึ่งและนับถือถึงความเด็ดเดี่ยว ความรักชาติ และสติปัญญาของรัชกาลที่ 5 มากยิ่งขึ้นไปอีก พระองค์ทรงเข้าพระทัยในทันทีว่า กษัตริย์พระองค์นี้ไม่ธรรมดา และไม่ใช่ผู้ที่จะมาบีบบังคับได้ง่ายๆ ผลของการลองใจในครั้งนี้ คือความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นไปอีกระดับ จากเพื่อนกลายเป็นพันธมิตรที่เคารพซึ่งกันและกัน และเพื่อเป็นการแสดงน้ำใจตอบแทน และยืนยันมิตรภาพที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 จึงทรงเสนอที่จะรับอุปการะพระราชโอรสของรัชกาลที่ 5 ให้มาศึกษาต่อด้านการทหารที่รัสเซีย โดยพระองค์จะทรงดูแลเสมือนเป็นสมาชิกในราชวงศ์โรมานอฟคนหนึ่งเลยทีเดียว และนี่ก็นำไปสู่การเดินทางของเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถสู่ดินแดนหมีขาว ซึ่งจะกลายเป็นอีกหนึ่งบทสำคัญของความสัมพันธ์ไทยรัสเซีย ในปีพ.ศ.
2441 รัชกาลที่ 5 ทรงตัดสินพระทัยส่งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถกรมขุนพิษณุโลกประชานาถ ซึ่งกำลังทรงศึกษาอยู่ที่อังกฤษให้ย้ายไปศึกษาวิชาการทหารที่รัสเซียตามคำทูลเชิญของพระเจ้าซาร์หลังจากจบการศึกษาส่งเข้ารับราชการเป็นนายทหารม้าฮุสซารักษาพระองค์ของพระเจ้าซาร์และได้ใช้ชีวิตคลุกคลีอยู่ในสังคมชั้นสูงของรัสเซียจนกระทั่งเกิดความรักและอภิเษกสมรสกับสตรีชาวรัสเซียชื่อหม่อมคัทรินซึ่งกลายเป็นตำนานรักข้ามขอบฟ้าที่โด่งดังทายาทของทั้งสองพระองค์คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์และสืบเชื้อสายต่อมาจนถึงคุณฮิวโก้ จุลจักรพงศ์ศิลปินชื่อดังที่เราคุ้นเคยกันดีในปัจจุบัน นี่คือหลักฐานที่มีชีวิตที่ยืนยันถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างสองชาติที่ฝังรากลึกมาจนถึงทุกวันนี้แต่แล้วประวัติศาสตร์ก็มักจะมีจุดหักเหที่โหดร้ายเสมอในปีพ.ศ. 2460 ได้เกิดการปฏิวัติรัสเซียโค่นล้มระบอบกษัตริย์ราชวงศ์โรมานอฟล่มสลายพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 มหามิตรผู้ยิ่งใหญ่ของสยามและครอบครัวถูกปลงพระชนม์อย่างน่าสลดใจเหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจอย่างใหญ่หลวงกับรัชกาลที่ 6 และพระบรมวงศานุวงศ์ไทยทุกพระองค์โดยเฉพาะเจ้าฟ้าจักรพงศ์ที่ทรงผูกพันกับราชสำนักรัสเซียเหมือนบ้านหลังที่สองการเปลี่ยนแปลงการปกครองของรัสเซียไปสู่ระบอบคอมมิวนิสต์ทำให้ความสัมพันธ์ไทยรัสเซียที่เคยแน่นแฟ้นในระดับราชวงศ์ต้องหยุดชะงักลงชั่วคราวเกิดช่องว่างทางความสัมพันธ์อยู่นานหลายสิบปีเนื่องจากอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วในช่วงสงครามเย็นจนกระทั่งสหภาพโซเวียตล่มสลายในปีพ.ศ. 2534 และกลับมาเป็นสหพันธรัฐรัสเซียความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศจึงค่อยๆฟื้นฟูกลับมาและพัฒนาในรูปแบบใหม่ ทางด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและความร่วมมือระหว่างรัฐบาลจนนำไปสู่การยกเว้นวีซ่าระหว่างกันนอกจากนี้ยังมีความผูกพันทางทหารในเชิงประวัติศาสตร์เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเครื่องแบบเต็มยศของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ของไทยชุดสีแดงหมวกพู่สีดำมีต้นแบบมาจากเครื่องแบบของทหารรักษาพระองค์ของรัสเซียในยุคพระเจ้าซาร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากรัสเซียโดนคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกอย่างหนักในปีพ.ศ. 2557 ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ดำเนินนโยบายที่เรียกว่า Import Substitution หรือการผลิตเองเพื่อทดแทนการนำเข้าซึ่งมีความสอดคล้องอย่างน่าทึ่งกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือศาสตร์ของพระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เน้นการสร้างภูมิคุ้มกันจากภายในและการพึ่งพาตนเองเป็นสำคัญ ความเชื่อมโยงนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องบังเอิญในหน้าข่าวครับ แต่ในระดับการทูต รัสเซียได้ส่งคณะทำงานมาศึกษาและแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องศาสตร์ของพระราชากับไทยอย่างเป็นทางการ ผ่านทางคณะกรรมการความร่วมมือระหว่างรัฐบาล โดยมองว่าเป็นโมเดลการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่สามารถช่วยให้ประเทศยืนหยัดได้ด้วยขาของตัวเอง แม้ในยามที่ต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันและมรสุมทางการเมืองจากประเทศมหาอำนาจภายนอก ผลลัพธ์ที่ตามมาคือความสำเร็จที่ต้องจารึกครับ จากประเทศที่เคยต้องนำเข้าธัญพืชมหาศาล รัสเซียกลับใช้เวลาเพียงไม่กี่ปี พลิกฟื้นเกษตรกรรมจนผงาดขึ้นมาเป็นผู้ส่งออกข้าวสาลีอันดับหนึ่งของโลกได้สำเร็จ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าศาสตร์ของพระราชาไม่ใช่เพียงภูมิปัญญาที่จำกัดอยู่แค่ในประเทศไทย แต่เป็นสัจธรรมแห่งการอยู่รอดที่ทรงพลังระดับสากล เมื่อนำหลักการพึ่งพาตนเองมาปรับใช้อย่างจริงจังและถูกวิธี แม้แต่มหาอำนาจที่กำลังถูกตัดขาดจากโลกภายนอกก็สามารถสร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้กลายเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจที่ทรงพลัง และกลับมาเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่นานาชาติต้องเกรงใจได้อีกครั้ง นี่คืออีกหนึ่งบทบาทความสัมพันธ์ ที่เปลี่ยนจากความช่วยเหลือทางการเมืองในอดีต มาเป็นการแลกเปลี่ยนทางปัญญาเพื่อความอยู่รอดในโลกยุคปัจจุบันครับ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนผ่าน Super Thanks นะครับ ทุกยอดไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือกำลังใจสำหรับช่องในการทำงานและพัฒนาต่อไป ขอบคุณที่เติบโตไปพร้อมกับช่องของเราครับ
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับชมและรับฟัง สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
วันนี้ขอนำเสนอเม็ดมะม่วงหิมพานต์คัดไซส์มาอย่างดีเคี่ยวกับน้ำตาลจนหอม หวานมันกรอบ จะกินเปล่าๆ กับกาแฟหรือชาก็อร่อย อร่อยได้ทุกที่ทุกเวลา รับประกันความอร่อย ตัวนี้ขายดีมากนะครับ อยากให้ลอง ผมจะวางรายละเอียดและลิงก์การสั่งซื้อไว้ในคลิปครับ ขอบคุณครับ